สวัสดีครับ วันนี้ผมจะนำเสนอโปรเจกต์ทางธุรกิจโปรเจกต์หนึ่ง นั่นก็คือ Freedom Life Project ครับ โปรเจกต์นี้ได้สร้างผลลัพธ์ให้กับคนทั่วโลกมากมายครับ ถ้าพูดถึงเป้าหมายชีวิตของคนทั่วไป แน่นอนครับว่าคนส่วนใหญ่มีเป้าหมายอยากจะมีอิสรภาพในการใช้ชีวิต อยากมีรายได้ที่มั่นคงไปจนถึงในช่วงบั้นปลายของชีวิต และเชื่อว่าหลายคนต้องการที่จะเกษียณอายุอย่างมีความสุข จะดีไหมครับ ถ้าการเกษียณอายุของคุณไม่ใช่แค่การอยู่เฉยๆ แต่หมายถึง เราสามารถทำงานหรือไม่ทำงานก็ได้ แต่รายได้ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ใช้เวลาเพียงเล็กน้อยในการทำงาน สบายใจไร้กังวลเรื่องเวลา หยุดทำงานแล้ว แต่รายได้ไม่หยุด ที่ว่ามานี้จะเป็นไปได้อย่างไรนั้นหรอครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของรายได้กันก่อน แบบแรกคือรายได้แบบ Active Income คือรายได้ที่มาจากการใช้แรงใช้สมองใช้เวลาลงมือทำงาน และได้ผลตอบแทนมาเป็นตัวเงิน เช่นเงินเดือน ซึ่งมีข้อเสียในระยะยาวคือ ถ้าในวันหนึ่งเราไม่มีแรงไม่มีเวลา หรือไม่สามารถทำงานได้แล้ว เราก็จะไม่มีเงินเดือน เพราะเงินเดือนที่ว่ามานี้เป็นรายได้แบบ Active นั่นหมายถึงถ้าเราเกษียณอายุไป รายได้ก็จะหายไปด้วยครับ ส่วนรายได้แบบที่สองก็คือ รายได้แบบ passive income ครับ เราเริ่มต้นด้วยการลงแรงลงเวลาเหมือนกัน แต่แรงและเวลาที่เราลงไปนั้น มันสามารถสร้างทรัพย์สินบางอย่างให้กับเรา และทรัพย์สินที่เราสร้างไว้นี่แหละครับ จะผลิตเงินแทนเราตลอดเวลา แม้ในยามที่เราหลับ หรือแม้ในยามที่เราไม่ได้ทำงานแล้ว แต่ทรัพย์สินก็ยังอยู่ และสร้างเงินแทนเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น แม้ว่าเราเกษียณไปแล้ว แต่รายได้ไม่ได้หยุดไปด้วย นี่ก็คือรายได้แบบ passive income นั่นเองครับ แน่นอนครับว่าเราจะสามารถเกษียณได้อย่างสบายใจไร้กังวลได้ เงินจะต้องมีจำนวนที่มากพอ มีความเสถียรเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและเข้ามาเร็ว นั่นคือเงินคุณภาพแบบ passive income อย่างแท้จริง นี่แหละครับที่จะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสุขสบายภายหลังเกษียณครับ เพราะฉะนั้น Freedom Life Project ผลลัพธ์ก็คือการเกษียณอย่างมีความสุขและสบายใจ แต่แน่นอนครับ ก่อนที่เราจะเกษียณนั้นหนทางที่จะเดินไปสู่เป้าหมาย ไม่ใช่แค่การเกษียณ แต่ระหว่างเดินทางไปสู่เป้าหมาย ก็ต้องมีความสุขในชีวิตด้วยเช่นกัน Freedom Life Project ไม่ใช่โปรเจกต์สร้างคนรวย แต่เป็นโปรเจกต์ที่จะสร้างความมั่งคั่งและความมั่นคงในชีวิต ที่ไม่ใช่แค่รวยอย่างเดียวครับ ต้องมีความสุขด้วย มีเวลาและมีสุขภาพที่ดีด้วย แบบไหนล่ะที่เรียกว่า Happy Life อย่างแท้จริง เห็นด้วยไหมครับว่าต้องมีเงิน แต่มีเงินอย่างเดียวอาจสุขได้ระดับหนึ่ง แต่จะต้องมีเวลาด้วยครับ และถ้ามีทั้งเงินและเวลา แต่สุขภาพไม่ดีนอนป่วยอยู่บนเตียง อันนี้ยิ่งแย่สุดๆเลยนะครับ ฉะนั้นสิ่งสำคัญก็ต้องมีสุขภาพที่ดีด้วย การมีเงิน เวลา สุขภาพรวมกัน ถึงจะเรียกว่า Happy Life อย่างแท้จริงครับ ทีนี้เราจะมาดูช่วงชีวิตของคนเรากันต่อเลยครับ ช่วงวัยเด็ก วัยเรียนยังหาเงินไม่ได้ จะมีเวลาเล่นอย่างเต็มที่ สุขภาพก็ยังแข็งแรงอยู่ มาถึงวัยผู้ใหญ่หาเงินได้แล้ว หลายคนก็ต้องเอาเวลาทั้งหมดไปหาเงิน ไม่ค่อยมีเวลา สุขภาพนั้นหรือก็ไม่แน่ใจถ้าทำงานหนัก เมื่อถึงวัยชราอาจมีเงินและเวลา แต่หลายคนเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เพราะใช้ร่างกายมาเยอะ จะเห็นได้ว่าเงินเวลาสุขภาพในสามช่วงชีวิตนี้ มันไม่เคยมาพร้อมกันเลยนะครับ คนเราก็เลยไม่เคยมีความสุขเต็มที่จริงๆสักที ฉะนั้นเงินเวลาสุขภาพจะต้องมาพร้อมกันถึงจะเรียกว่า Happy Life ครับ ทีนี้มาดูตัวเลขนี้ครับ ยี่สิบ สี่สิบ ห้า ยี่สิบ ปี คนจะหมดไปกับการเรียน ใช้เวลา สี่สิบ ปีในการทำงานสร้างชีวิต รวมแล้วก็เป็น หกสิบ ปี หลังเกษียณอายุ หกสิบ ปี จะมีเวลาในการใช้ชีวิตแค่ ห้า ปี มากน้อยอยู่ที่สุขภาพของแต่ละคน นี่คือแพทเทิร์นชีวิตของคนทั่วไปแบบ ยี่สิบ สี่สิบ ห้า ครับ ทีนี้มาดู Freedom Life Project ที่เราจะร่วมกันสร้าง เราจะเปลี่ยนตัวเลขเป็น ยี่สิบ ห้า สี่สิบ กันครับ ซึ่งหมายถึงแทนที่จะใช้เวลา สี่สิบ ปีในการทำงานสร้างชีวิต แต่เรามาย่นระยะเวลาเหลือแค่ สามถึงห้า ปีกันครับ ที่เหลืออีก สี่สิบ ปี เราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ เพราะเราได้สร้างชีวิตไว้เสร็จแล้ว ถ้าอยากมีผลลัพธ์ข้างต้นนี้ คุณจะต้องตัดสินใจและลงมือทำอะไรบางอย่างครับ ทีนี้เรามาดูโปรเจกต์ธุรกิจที่เราทำอยู่กันครับ ซึ่งทำให้เกิดผลลัพธ์แตกต่างกันไป หลายคนจะมีลูกค้าหรือ customer ของตัวเองจำนวนมาก ซึ่งลูกค้ามากนั่นหมายถึงรายได้ที่มากขึ้น และลูกค้าหลายคนก็เลยเปลี่ยนตัวเองจากลูกค้ามาเป็น คนขายหรือเซลส์แมน การที่เขาใช้ดีและบอกต่อก็จะเริ่มมีรายได้ เช่นเดือนละ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท บางคนที่ขายเก่งมาก ก็อาจจะมีรายได้เดือนละหลายๆหมื่นถึงแสนบาท แต่จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้ขายของอย่างเดียว แต่พวกเขาจะสร้างธุรกิจที่สามารถทำให้มีรายได้หลักแสน หลักล้านต่อเดือนได้ คนกลุ่มนี้เรียกว่า Network Builder แปลง่ายๆก็คือนักสร้างเครือข่ายนั่นเองครับ และถ้าถามว่าลูกค้าจะได้ Passive ไหม คำตอบคือไม่ได้ เป็น Salesman จะได้ Passive ไหม คำตอบคือไม่ได้ ฉะนั้นถ้าจะได้ Passive Income ท่านจะต้องเป็น Network Builder หรือนักสร้างเครือข่ายครับ สำหรับ Freedom Life Project ที่เราจะทำร่วมกันนี้ ต้องเริ่มที่ตัวคุณ ตัดสินใจเปิดโอกาสให้ตัวเองเข้ามาศึกษา และให้ตัวเองเข้ามาร่วมกับเราก่อน โดยโปรเจกต์นี้คุณไม่ได้ทำงานคนเดียว เราทำงานกันเป็นทีม คุณจะมีทีมที่ปรึกษาที่จะให้ความช่วยเหลือ ที่สำคัญคุณจะได้รับการสนับสนุนจากระบบ Win เก้าสิบแปด System ที่จะให้ทั้งเครื่องมือและระบบช่วยสร้างธุรกิจออนไลน์แบบง่ายๆ คุณจะได้เว็บไซต์สำหรับสร้างธุรกิจเป็นของคุณเอง พร้อมกับระบบ training สอนทั้งแนวคิดและวิธีการในการสร้างธุรกิจให้อย่างถูกต้อง และให้เห็นผลลัพธ์อย่างแท้จริง องค์ประกอบสุดท้ายที่จะขาดไม่ได้คือ partner หลักทางธุรกิจที่สำคัญ นั่นก็คือ โฟร์ Life Research ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้ลงทุนหลักให้ ทั้งการวิจัย การผลิต การสต็อกและการขนส่งสินค้าแทนเรา รวมทั้งระบบสนับสนุนต่างๆ และยังมีหน้าที่ในการจ่ายคอมมิชชั่นให้กับเรา โฟร์ Life Research มีธุรกิจขยายไปทั่วโลก และจะนำพาทุกคนไปสู่เป้าหมายความสำเร็จอันสูงสุดได้ สรุปองค์ประกอบที่สำคัญทั้งสี่นี้ คือตัวคุณ ทีมที่ทำงานร่วมกัน ระบบ Win เก้าสิบแปด System โฟร์ Life Research รวมกันทั้งสี่องค์ประกอบนี้จะทำให้เราพบกับคำว่า Freedom Life ได้ภายใน สามถึงห้า ปีครับ